ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออก ให้เราสุขใจ มาส่งให้เราสุขใจ นี่นะคะ วันนี้วันลอยกระทงขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ
วันนี้มัวแต่ทำกระทงยุ่งนิดอ๋อพี่ส้มสวัส
นี่นะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ วันนี้วันพระใหญ่นะ
ดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาแอนวันนี้นะคะ
การลอยกระทงก็ ถือว่าเป็นการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เอฟ ซี เนาะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ
ข้าวยังนะคะเนาะ วันนี้เราจะมีความสุขในการวันลอยกระทงนะคะ
ไปลอยกระทงก็ ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ
นำสิ่งที่ไม่ดีนั้นทิ้งลงแม่น้ำไปให้หมดนะคะ ความคิดหรือว่าอะไรต่างๆนะคะนะคะจ้ะ นะวันนี้นะคะที่เอ่อกุดเรือคำเขาก็มีงานนะคะ จัดงานนะคะ วันลอยกระทง เอาอ่ะ <laughs> พี่ส้มสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะน้องแอนสวัสดีค่ะพี่ส้มนะขอบคุณพี่ส้มมากเลยนะคะ ที่ส่งต้นนะคะ มงคลมาให้นะคะ ขอบคุณมาก
นี่นะคะก็วันนี้นะคะวันลอยกระทงนะคะ
นะคะ
เอฟซีก็เป็นวัน
พี่พามาสวัสดีค่ะ
อ่าที่ทุกท่านนะคะ
โอ้โห
ก็เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเนาะ
คันที่เจ็ดขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะ
ก็เอฟ ซีนะคะก็ไปลอยกระทงเป็นวันบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ
มีที่เจ็ดแล้ว อ้าวต้อง
แล้วก็
อีกคันหนึ่งใช่ไหม
ขอเขาเรียกว่าอะไร ขอเข้ามาแม่น้ำคงคานะคะเนาะ
ชิด
ขอเข้ามาแม่
ชิด
พระพระแม่คงคานะคะ
ชิด
เอฟ ซี เนาะก็สิ่งที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ลอยไปตามน้ำนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จ้านะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ที่ช่วยกดไลค์ให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ยินดีต้อนรับ
ตอนนี้ก็
น้อยกว่า
ลุงก็ยังทำบ้าน
ค่ะ ขอบคุณมาก
พี่ระวันอยู่นะคะ บ้านแอดลอมอยู่นะคะก็
ตอนนี้เราอยู่
ยังไม่เสร็จนะคะ ยังมุงหลังคาอยู่ค่ะ
ที่ นะคะเอ่อเป็นบ้านนะคะเอ่อของ
นี่นะคะก็เราก็ดูนี่พี่น้องยูทูบเบอร์นะคะ
ช่องหนึ่งนะคะ ชื่อช่องพี่ละวัน
ก็
หรือชื่อเล่นพี่ลอม
ยังยืน อยู่กันนะคะ
นะคะ
ยังยืนอยู่กันเป็นแถวเลยนะคะ
เป็นบ้านดาวอพยพมา
เฟื่องก็ยังอยู่นะคะ วันนี้คงจะกลับบ้านดึก
คุณลุงนะคะ บ้านนกดาวนั้น
พออาจจะให้พ่อฟื้นไปส่งนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ
อยู่
ให้เฟื่องด้วยนะคะ เอฟ ซี เข้ามาแล้วนะคะ
เสื่อม แต่ว่าการสร้างเหล็กนะคะจะทำให้ตัวบ้านแข็งแรงนะคะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะคะคุณลุงแนะนำให้พี่โดนะคะสร้างนะคะการสร้างเหล็กมา ค่ะ
นี่ขอบคุณทุกท่านค่ะ ทุกกำลังใจค่ะเอฟซี
ก็จะสร้างความแข็งแรงคงทนได้นานนะคะ ก็จะทำเป็นพื้นลอยแบบนี้นะคะ เหมือนบ้านแอดชิดนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณลุงนั้นบอกว่าถ้าเราออกแบบน็อกดาวน์เนี่ยเงินนะคะเงินเนี่ยบ้านดาวมันเป็นแสนใช่ไหม
เอาเปมาผูก
เราเอาเงินแสนเนี่ยมาสร้างเหล็ก จะดีกว่าไหมนะคะพี่สุดาวดีนะคะก่อนเข้ามาถ้าเจอข้าวเช้ากดดูด้วยนะคะขอบคุณมาก
นี่นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์นะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ เอฟ ซีทุกท่านมากค่ะถ้า เอฟ ซี เจอมาเจอด่างปุ๊บเอ่อก็ช่วยเมตตาดูดูให้หน่อยนะคะเพราะว่าก็จะเป็นต้นทุนนะคะให้กับแอนแล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกนะคะขอบคุณมากค่ะนะคะก็เป็นการต่อยอดครอบครัวของเรานะเพราะว่าแอนนั้นสร้างบ้านก็หมดงบไปเยอะนะคะไม่มีแล้วนะตอนนี้เนาะพี่สวัสดีค่ะคุณแม่คนสวยขอบคุณค่ะนะคะพี่พีขอบคุณมากค่ะสำหรับหัวใจพลังบวกนะขอบคุณมากๆค่ะนะคะก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เข้ามาที่ฟังด้วยอยากตามนะคะนะคะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่สนับสนุน
อ่ะตอนนี้นะคะ คุณลุงก็ทำอยู่นะคะ ก็ยังไม่เสร็จนะคะ อ่าน้องเมย์ก็ไปแล้วนะคะ
จ้า พี่สมคิดสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่สมคิดให้ใจคุณลุงขอบคุณมากค่ะนะคะขอบคุณมาก
นี่ทำไมมัน
ข้างบนก็จะมีนะคะบันไดนะคะสำหรับลุง
เอฟ ซี ลืมกดลืมกดไลค์หรือเปล่าคะ
ได้นะคะ
เข้ามาห้าแต่ว่าไม่มีไลค์เลย
ตาเนี่ยนะคะจะต้องเป็นคนที่ตัวเบานะแล้วก็ไม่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 มีตัวน้ำหนักมากนะคะเพราะ ใส่หมูเนี่ยถ้าเหล็กไม่แข็งแรงนะคะ เอฟ ซี ท่านต้องใส่คนที่ตัวเบานะคะซึ่งแอดไม่ตัวเบานะคะ สำรวยสวัสดีค่ะนะคะแล้วก็มีประสบการณ์ในการขึ้นมุงหลังคานะคะสวัสดีส้มสวัสดีรอบห้องเลยนะคะ เอฟ ซี ที่เข้ามาขอบคุณแอดส้มมากนะคะใส่พลังบวกขอบคุณ เอฟ ซี มากๆขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดไลค์ให้ด้วยนะคะจ้านะคะ
เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะจ๋า
ป้ากลับแล้ว วันนี้ช่าง
ยังมั้ง
ป้ากลับกระทง
ป้ามาลอยกระทงที่นี่ไม่ใช่หรอ
ช่างคง
อ๋อ
ปวดเอวเนาะ คอกลับแล้วนะคะ ช่างคงขึ้นมุงหลังคาไม่ได้นะคะ
เอฟ ซี ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะคะ
นะคะก็ช่างคงเนาะตอนนี้ช่างคงนั่งปูกระเบื้อง นะคะนั่งปูกระเบื้องล้างปูนะโอ้นะคะเจ็บเอวเจ็บเอวนะคะ นะคะก็เจ็บเอวน่าดูเลยนะคะจ้ะ
นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เอฟ ซี เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้เราก็รอดูนะคะ วันนี้ก็ทำบ้านแอดลอมนะคะ ตอนนี้ก็คุณลุงมุงหลังคายังไม่เสร็จนะคะ เราก็มารอลุ้นกันนะคะ มารอลุ้นกันนะคะ เอฟ ซี เนาะอ่ะ
เอาเลขเอาเลขกองซ้อมขึ้นมา